สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะ วันนี้กูอยู่ที่ประจวบนะคะ กูมา ว่ายน้ำนะคะ ข้ามเกาะค่ะ จะข้ามเกาะหลำกับเกาะร่มนะคะ นี่ตอนนี้เป็นเวลาตอนเช้า 6:10 น.เรานัดกัน 6:30 น.นะคะกำลังเดินไป เดี๋ยวให้ดูก่อนว่า ว่ายน้ำ4 กิโลไปไหนบ้าง นี่ค่ะ เราจะว่ายไปตรงที่เป็นแสงพระอาทิตย์ตรงนั้นนะคะ ตรงล่องมันจะมีเกาะที่1เกาะที่2ที่3ไอ้มันไม่ใช่เกาะที่3เนี่ยมีเกาะ1แล้วก็เกาะข้างหลังอีกแล้วก็เกาะริมขวา เราจะว่ายไปทะลุตรงกลาง2เกาะแรกนะคะ แล้วก็ อ้อมมา แล้วก็มาออกรูนี้นะคะ นี่เป็นระยะทาง4 กิโลเมตร เพื่อนๆเราอยู่ตรงนู้นนะคะ อันนี้ มาครั้งแรกนะคะ ก็เลยตื่นเต้นน่ะ แต่น้ำนิ่งมากๆเลย หายใจก่อน ขอให้ไม่เจอแมงกะพรุนนะคะ เพราะว่าเนี่ยจัดเต็มใส่ชุดจัดเต็มมาก แล้วรู้สึกว่าอึดอัดบ้างเดี๋ยวจะ อาจจะไปถอดออกสักตัวหนึ่งนะคะ กางเกงนี่คือ ข้างในเป็นชุดว่ายน้ำ แล้วก็เสื้อใช่ไหม กางเกงนี่เป็นกางเกงเวทสูทเลย แล้วก็ใส่กางเกงขายาวฟิตเนสปิดอีกทีเพราะว่ากลัวแมงกะพรุนนะคะ แต่คิดว่าสงสัยต้องไปถอดกางเกงตัวข้างในออกแล้วมั้งเพราะว่ามันแน่นมากๆเลยอ่ะ โอ้ตอนนี้คนมาเต็มเลย เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะคะ เขาบอกว่ามีสมาชิกที่มาว่ายน้ำด้วยกันเนี่ย15 คน มาจากกรุงเทพบ้างมาจากชะอำบ้างนะคะ คุณม่อนนะคะ อาจารย์ม่อนเป็นคนที่ พาเรามาว่ายน้ำนะคะ เพราะเขาชอบว่ายน้ำที่หัวหินมากๆเลย เขาจะซ้อมทุกวันเสาร์เลยค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ตรงที่เราจะเริ่มสตาร์ทกันเลยนะคะ
ตรงนี้ก่อน แล้วพอถึงตรง
หน้าหาดนี่นะ
ครับพอ
ที่เรือ
ถึงจุดนู้นนะครับ เดี๋ยว เราจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งถ้าอยากไปไกลนะครับ อยากไปไกลออกซ้ายไปเลยนะครับจะมีเรือนำ เดี๋ยวเรือเขาจะทำหน้าที่ของเขาเราแค่ตามเรือไปอย่างเดียว จะมีคายักมีเรืออะไรพวกนี้ครับเราแค่ดูเรือดูกลุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไปทางเนี้ยถ้าไปทางนี้เดี๋ยวก็จะไปอ้อมข้างหลัง เสร็จแล้วก็จะวนมาเจอกันตรงช่องนู้น นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีกลุ่มเล็กเดี๋ยวผมจะพากลุ่มเล็กเข้าช่องเล็กๆนะครับ วนไปข้างหลังเกาะตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปตัดสินใจกันตรงนู้นนะใครจะไปซ้ายไปขวา
ตอนนี้เราปล่อยตัวแล้วนะคะ แล้วทุกคนก็เดินกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าน้ำตื้นมากๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มว่ายแล้วนะ ไปเจอกันที่เกาะลำนะคะไป ว่ายก่อนได้รูปนะ ถ่ายให้อยู่นะ ไปเลยค่ะ เราจินตนาการว่าที่กำลังอยู่เกาะกลางทะเลแล้วนะคะ ลึกมากค่ะ มันลึกมาก
2 hours later.
ถึงแล้ว เรามาถึงเกาะแล้วนะ เกาะอะไร เกาะหลำหลำอะไรไม่รู้ ตอนนี้เติมพลังกิน แล้วเดี๋ยวจะไปอ้อมเกาะ อ๋อ เราจะไปอ้อมเกาะตรงนี้ เกาะนี้ อ้อมเกาะตรงนี้ ไปข้างหลัง ฟืบ แล้วมาทะลุ ออกรูไหนสักรู เติมพลังก่อน เติมพลัง ด้วยแตงโมโอ้ย ขอบคุณค่ะ นี่หวานหวานอร่อย เมื่อกี้เรามาจากตรงนู้น
มา ระยะเท่าไหร่แล้วเนี่ย2,000 2,500ใช่เหรอโอ้โห 1,500เหรอ พัน คุณลุงมาเข้าทางนี้หน่อยครับ ใช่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  มากองอยู่ใกล้ๆกันหน่อย เดี๋ยว ให้มันเห็นเขาใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวนะ โอเค ใช่ใช่เกาะดีๆนะเกาะพอน้ำเราเริ่มส่งเราไปทางโน้นแล้ว มันเห็นอยู่หรอก ช่างมันสาดไปเรื่อยๆ
เย้ทุกคนอันนี้เราพักจุดที่2แล้วนะ นี่ชายหาดนะคะ เกาะอะไรก็ไม่รู้ เหนื่อยมากเลย เจอแมงกะพรุน1ตัว เดี๋ยวเราไปหาของกินก่อน ตรงนี้ มีเรือนะคะ แบกของมาให้เรา อันนั้นเราไปแค่ที่เราไปปะ
โน่นเราไปพักแรกเบรกแรกนั่นเบรกหนึ่ง
อันนู้น อันนู้นน่ะ โหสุดยอด บรรยากาศดีมากนะคะ
อร่อยว่ะ
โดบโดบโดบ
กินก่อนได้ไหมอ่ะ
โดบ
กินก่อน
ขอบคุณค่ะ โหยเข้าใจนักกีฬา
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะมันสดมากเลยอ่ะ
น้ำมะพร้าวเนี่ยสุดยอด
สดมากเลย
อะไรก็สุดยอดตอนนี้
กินแตงโมแล้วก็
มิวกินแตนไปกี่ตัว
โหตาลกินไปเพียบเลยอ่ะ
เมื่อกี้แบบคือทำกะปิได้อะ
เลย นี่รัดคอพอดีไหม
ดีดี
ดีเลย
ตอนแรกเมื่อวานไปลองว่า
อร่อยอ่ะ
อืม
สดชื่นอ่ะ
ฮะ ถูไง
นะคะ
ใช่ครับขอกินฮะ
ของหวาน
อืม
เอ๊ะมันใช่เรื่องไหมน่ะ
กล้วย
มันใช่เรื่องไหม
วะ โดนัท
อันนี้มาไหว้หรือมากิน
อันนี้มาแล้วมาแล้วนู่น
จานไม่ ขึ้นมาหรอกมีคนขึ้นทางนี้
หนึ่งคนหมดยังคะหมดนี่หมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้วครับครบละ
แต่อันนี้ไปไฟฝั่งมาแล้วแล้วก็กลับมาหาเรา
อันนี้เขาไปฝั่งกลับมาอีกรอบหนึ่ง
เยาะเย้ยเราเล็กน้อย
เขา เขาแถมให้เราเขาแถมให้เรา เขาแถมให้เรา
โอ้ my god มันจัดระยะสั้นไปนะเนี่ย
ฮะโอ้สั้นไปอีกเหรอโอ้สั้นสำหรับใครสั้นสำหรับเขาอะดิไม่ใช่เรานะ
ระยะสั้นไป โอ้ย เขาไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เรานะสั้นสำหรับเขานะ
ของเราเอาจริงๆ
ของเราอะ
ของเรา
ของเราอะเกิน
เดี๋ยวเราจะว่ายกลับไปที่ฝั่งตรงนู้น ที่เรามานะคะตรงนี้น้ำลง เดี๋ยวเราจะเริ่มว่ายแล้วนะคะจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นฝั่งของเราก็จะจบแล้วนะมันน่าจะมากกว่า4กิโลหรือเปล่ามากกว่า 4.3 หันมาหน่อยหันมาหน่อย พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
กลับบ้านแล้ว
พร้อมกลับบ้านแล้ว โอ้ยน้ำอย่างเงี้ยน่าว่ายใช่เลย ที่ต้องการ เราจะเดินไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปว่ายโอ้ยน้ำใสไหลเย็น เห็นปลา เห็นปลาตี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 นนี่ น่ารักมากเลยอ่ะ เย้
เย
ขอบคุณคุณม่อนมากเลยที่แบบว่าว่ายมาด้วยกัน
่ เย่ ลากคุณกุ๊กจนเข้าฝั่ง
ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่โรงแรมนะคะไปหาเด็กๆกันเนาะทุกคนสลายหมดแล้วไม่มีใครอยู่แล้วนะคะเราเดินกลับดีกว่า สนุกมากๆเลยถ้าใครอยากมาแบบกุ๊กนะคะก็เข้าไปดูได้ที่เพจของออกทะเลนะคะ Swim Around นะเป็นของอาจารย์ม่อนนะคะที่เขาเปิดเพจไว้นะคะแล้วก็เวลามีกิจกรรมอะไรเขาก็จะโพสต์ลงในนั้น มีว่ายน้ำบางทีก็จะมีระยะรู้สึกระยะ4โลนี่เขาเพิ่งเริ่มทำหรือเปล่าไม่รู้ทุกที่จะมี10กิโลนะคะโหโหดมาก อันนี้4โลก็พอนะคะเพราะจริงๆว่ายจริงๆทะเลเนี่ยมันไม่ใช่แค่4นะมันว่าย เกินไป5กิโลด้วยซ้ำเสียดายการบินของกุ๊กแบตหมด โอเคเดี๋ยวไปเจอกันนะคะไปหาเด็กๆกันถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กุ๊กด้วยนะคะบ๊ายบาย